แล้ว
สงกรานต์มากินกล้วยแล้วสงกรานต์สงกรานต์ไปเล่นดินแล้ว
การกินกล้วยแล้วสงกรานต์
เฮ้ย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  จะมุดไปหาแม่เฮ้ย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  โอ้ย
น้องนางคิดถึงแม่
<laughs> กินกล้วยก่อน
เข้าไปไม่ได้กินกล้วยก่อนนะกินกล้วยก่อน
โอ้ดูดูดูสงกรานต์เบียด
กินกล้วยก่อนไม่ต้องไปหาแม่หรอกหนู
โอ้กินกล้วย อยู่นี่แหละแม่ไม่ได้ไปไหนหรอกลูก <laughs> ติดแม่
แม่ไปไหน
น้ำฝนติดแม่นะคะ สงกรานต์มาเร็ว
สงกรานต์มาทางนี้สงกรานต์
อ๋อ กลัวน้ำฝน กลัวไปแย่งพี่ฝนนะคะพี่ฝนอารมณ์ไม่ดี พี่ฝนคิดถึงแม่
ตาเอา
ไปแล้วไปแล้วดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
คอยดูว่าน้ำฝนจะเป็น
โอ้ยเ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 อ้ย เนี่ย จ้องจะเข้าไปหาแม่นะคะดูแม่มาลัยก็ต้อยเอาลูกเหลือเกินโอ้ย มันจะติดคอลูก
เอากันเอามามัดไว้ก่อนเลย
เอามัดก็มัด
เอามัดก็มัดอ่ะเพราะว่าจะไปหาแม่อย่างเดียว
<laughs> ตาเหนื่อย จะไปหาแม่นะคะดูแม่แม่ FC อย่าพึ่งลูกเดี๋ยวจะพาไปอยู่ เดี๋ยวจะพาไปอยู่กับแม่อยู่นะคะใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ให้น้องกินกล้วยก่อนไปพร้อมก
กินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อนเดี๋ยวไปัพร้อมกัน
น ไปพร้อมกันลูกใจเย็น <laughs> ถือกระมังหอบเข้าคอกเลยนะคะ
อันเอาแม่มาหาน้องเลย ครับครับผม
อร่อยไหมลูก กินกล้วยยามเช้า <laughs> อันนั้นอะไรนะ เออน้ำฝน นิ่ง <laughs> อร่อยไหมครับ น้องชงน้องชง โอ้โห กล้วยอร่อยที่สุดเลย ดูนะคะตัวใหญ่ล้ำบึก เสียใจไหม เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอแม่มาลูก <laughs> นะคะสวัสดียามเช้าแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ อิ่มยัง อิ่มยัง
เอา
โอ้ยลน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 
พอแล้วมั้ง
โอ้ยไม่ทันใจไม่ทันใจ
พอแล้วพอแล้วให้น้ำฝนด้วยเอาฝนเอาฝนเอาฝนเอา ฝนนะลูกเอา เอาพอ
โอ้ หมดแล้วลูก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ปัดขี้ดินออกก่อนเล่นขี้ดินนะคะเล่นขี้ดิน อาบน้ำให้เราแต่เล่นขี้ดินโอ้ย ดู อะไรเยอะ
มานี่มานี่มานี่เอากล้วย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 เอาเร็ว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 
นักเลงแท้ เด็กติดอ่างเด็กติดอ่างเด็กติดอ่าง
บ่บ่บ่
เล่นดินมากับน้องสงกรานต์ ยายปัดให้ก่อนยายปัดให้ก่อนเล่นดินมาทำไมลูกรอหน่อย โอ
ชอ้บเล่นจะนวดให้เขา
ย
ก็จะเอาชุดมาใส่รอๆหน่อยต้อนรับวันปีใหม่แต่มีกองโคลนอยู่ที่
เอาชุด มีกองโคลนอยู่นะคะ
พี่กับน้อง เล่นกัน
พี่กับน้องทำไว้
ทำโคลน
<laughs> ทำอ่างไว้นะคะแม่ๆใส่เดี๋ยวเปื้อนสงกรานต์ยิ่ง ซนด้วยนะคะ ดูไปรังแกพี่ฝนต่อนะคะแม่ๆ เรื่องพี่ฝนไปหาเรื่องพี่ฝนก่อน ไปขโมยกับกะละมังพี่ฝนก่อน แซบ เด็กน้อย มาเอากะละมังอยู่นี่เร็ว สงกรานต์ โอ้พี่ฝนคิดถึงแม่ ฝนอยากไปหาแม่นะคะ ถือกะละมังวิ่งเข้าคอกเลยนะคะตาเอาแทบไม่อยู่ จะพังคอกนะคะ มาเยอะมาเยอะมาเยอะ ดูนะคะจะไปอยู่ในหลุมนะคะขุดหลุมไว้กับพี่ อะไรลูกอะไร อ๋อ อร่อยจังเลย โอ้โหตดตดนะคะตดก็มา ตดอีกแถมตด <laughs> หนูจะตดแบบนี้ไม่ได้นะลูกหนูจะตดออกกล้องไม่ได้นะน้ำฝน เก็บอาการไว้นะลูก สงกรานต์เล่นอะไรนั่นเฮ้อ ได้สายยางไปเล่นแล้วนะคะ เยอะเยอะเยอะมาทางนี้เร็ว มาทางนี้มาทางนี้ <laughs> เล่นสายยางแล้วนุนยายดูหลานยายทำอะไร
สายประโคนสายประโคน
สายประโคน
สายประโคน
โอ้โหเอามาฝากยายมาฝากยาย
เอามานี่ลูกเอามานี่
เอามาฝากยาย
เอาสายประโคนมานี่
เอามานี่ลูกเอามานี่ของใครสายประโคนใครพ่อพายบอก
เป็น พ่อพลายมาวางไว้ตรงนี้
โอ้ย เอาสายประโคนมาฝากยายหน่อยเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายประโคนมาฝากยายก่อน ไหนไหนไปไหนแล้ว เอาสายประโคนโอ้ไปให้แม่เอาไปให้แม่โอ้เอาไปให้แม่
เป็นของเล่นชิ้นใหม่แล้ว
ของเล่นชิ้นใหม่แล้ว เอาไว้ใส่หนูนั่นแหละตอนโต เอาให้ยายเลยเอาให้ยาย ไม่เอาสายให้ยายเอาสายให้ยาย สายลูกสาย <laughs> โอ้ย หยิบสายมาหยิบสายมา
มานี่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 เอามานี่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 
โอ้ยห่วงไม่ให้ดอก
ของเล่นของใหม่
ของเล่นของใหม่ เอามาเร็ว ใครเอามาได้กินกล้วยเร็วๆสงกรานต์เร็วๆ แล้วพี่ฝนบอกเอามานี่จะเอาไปให้ยายเอาไปแลกกล้วยก่อน <laughs> เอามาเร็วลูกเอามาเร็ว ไปแล้ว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  <laughs> โอ้ย เด็กดื้อ เด็กดื้อ เอามาเร็วลูกเอามาเร็ว <laughs> โอ้ยมันเขี้ยวนะคะ ดูเหยียบโซ่พี่ฝนอีก หาเรื่องพี่ฝนมากเลย เออ เอาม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 า มาลูกมามา ไปแล้วนะคะ มาเร็วมาเร็ว ของเล่นใหม่นะคะเอามาเอามาเอามาสงกรานต์มาเร็วมาเร็ว ไปแล้วไปแล้ว ให้ตาเร็วให้ตา ให้ตาเร็วให้ตา เก็บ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  เก็บเร็วเก็บเร็ว <laughs> ของเล่นชิ้นใหม่นะคะ โอ้วิ่งตามตาละ โอ้ยตกหลุมตกหลุม
โลนเล่นโคลน
ตกหลุมตกหลุม ตกหลุมตกหลุม ตกหลุมรักนะคะ เอาเร็วเร็ว ตกหลุม สร้างไว้กับพี่น้ำฝนนะคะ โอ้ย เอาเชือกมาเร็วเอาเชือกมาเร็ว รังแกกันแล้วสองพี่น้อง รังแกกันแล้วโอ้ยแย่งกันละมาเอาเลยสงกรานต์แย่งเลยแย่งเลย สงกรานต์แย่งเลยแย่งเลย <laughs> โอ้โห เอามาเร็วลูกเอามาเร็วดึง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 ยายดึงดึงดึงอ้ายดึงดึงดึง ยายได้แล้ว <laughs> ไปแย่งกะละมังพี่ฝนดีกว่า ไปแย่งกะละมังพี่ฝนมาเร็วลูกเอามาแลกกล้วยเร็ว <laughs> ดูไปรังแกพี่ฝน พี่ฝนถือกะละมังหนีก่อน ถือไว้กับมือเลยนะคะไม่ปล่อยเลย ดูเดินตามยาย เออ อันนี้ก็หิ้วกะละมังนะคะ หายายไปหายาย <laughs> โอ้ยดูดูดูเอ้ย ดูเล่นโคลนดู ขุดหลุมไว้นะคะ น้องทำเองนะคะ ฝีมือน้อง เออ ผวน <laughs> มาเร็วสงกรานต์มาเร็วมาเร็ว <laughs> มาลูกมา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 โอ้ดูสภาพนะคะมอมแมม เอ้ยดูขานะคะ ขี้ดินทั้งนั้นเลย <laughs> ช้างหัวใจนักสู้ นี่ โอ้ยแย่งกะละมังแย่งกะละมังเร็ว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  ดูทำดูทำ ดูทำนะคะดูทำ ดูทำดูทำ เออ เอออาบน้ำแล้วนะคะ ดูสภาพ <laughs> เอ้ย ดูพี่น้ำฝน <laughs> ดูพี่น้ำฝนนะคะ โอ้ย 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 หมดกัน โอ้ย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  โอ้ย เสียสง โอ้ย โอ้ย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 แย่งมาเลย แย่งมาเลย อย่าเบียดน้องน้ำฝน อย่าเบียดน้อง ดูดูเบียดเบียดน้องอีก อยากเล่นโคลนดูน้ำฝน อยากเล่นโคลน นี่ โอ้ย แม่ดูหลานแม่สิ ดูโอ้ย โอ้ยหมดสภาพนะคะ อาบน้ำมาแต่เช้า หมดสภาพ โอ้โห หมดความเป็นช้างนะคะ แย่งกันเล่นอีก อย่าทำน้อง สงกรานต์นั่นแหละทำพี่ อย่าทำน้อง อย่าทำน้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> เล่นแรงมากเลยนะคะ ดูพี่น้องสองคู่นี้ เออเออเออ โอ้ยเอ้ยโอ้ยอย่าทำน้องแรงน้ำฝน ดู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  <laughs> มีแต่น้องนะคะ ดูดู โอ้ยดื้อดื้อดื้อ อะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวได้ตีกันแน่เลยงานนี้ คุณ พี่น้ำฝนหงุดหงิดแล้ว ดื้อ <laughs> แต่ต้องอาบน้ำใหม่นะคะ อย่างนี้ต้องอาบน้ำใหม่ อะไรลูก อะไร โอ้เตะน้องอีก โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ย รักพี่ฝน รักพี่ฝน โอ้ย เข้าคอกดีกว่าน้ำฝนบอก น้ำฝนอย่าเล่นคอกลูก ดูดูโอ้โห โอ้โห รุนแรงรุนแรงพี่น้องคู่นี้ สงกรานต์ก็จะเข้าคอกพี่ฝนแล้ว <laughs> ตารีบปิด <laughs> ปวดหัวเนาะ เด็กน้อยนะคะ เวียนหัว ดูดูดูโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะ โอ้โห นี่ นี่ พอยัง จะให้เข้าคอกแล้วนะน้ำฝนอย่าเข้าคอกแล้วนะคะแม่แม่ดู น้ำฝนอย่าเข้าคอกแล้ว เหนื่อยกับสงกรานต์ <laughs> รู้เลยว่าน้ำฝนอยากเข้าคอก อยากเข้าใช่ไหมโอ้ยดูดูแม่แม่ดู โอ้ยมาฟ้องเลยใช่ใช่ใช่เออนะ <laughs> เหนื่อยกับน้องนะคะดู อยากเข้าคอกดูเดินมาหาเราก็วิ่งไปที่คอกนะคะ อยากไปคอกใช่ไหม โอ้ย สงกรานต์ พอแล้วลูกพอแล้วเห็นไหมพี่เขาเหนื่อยแล้วนั่น พี่เขาหุนหวยแล้วเด้ แล้วพี่จะโดนพี่เตะเอาเด้อ <laughs> <laughs> งานนี้ต้องมีคนร้องนะคะแม่ๆดูสภาพแล้ว ดูน้ำฝนดูคุณกิต มายุ่งกับกะละมังพี่นะคะ โอ้ย หงุดหงิดน้อง อย่านะสงกรานต์อย่านะ ดูโอ้ย โอ้อยากเล่นด้วยเฉยๆสงกรานต์บอก เอาผมอยากเล่นด้วยอ่ะ กะละมังก็ยืมหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่รู้จะห่วงอะไรนักหนา ดูโอ้ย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  โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยเตะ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 พี่อีก ดูโอ้ย นักเลงจริงๆ เห็นแต่ยายอยู่เห็นแต่แม่อยู่เฉยๆหรอกน้ำฝนบอก ลองรับตาฉันสิ ฉันจะเตะเลย ฉันจะเตะให้อยู่หมัดเลย <laughs> โอ้ยดู โอ้ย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  มีน้องผู้ชายนะคะก็จะดื้อๆหน่อย <laughs> น้ำฝนบอก โอ้ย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 ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe วิ่งหิ้วหนีกะละมังไปหิ้ว กะละมังมานะคะ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว น้ำฝนบอกไม่ไหวไม่ไหว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ โอ้มาฟ้องแล้วโอเคอยากเข้าบ้านเหรอโอ้ยอยากเข้าบ้านแล้ว เหนื่อยกับสงกรานต์ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ใช่ ดูโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับสงกรานต์ ดู <laughs> ตอแยไม่เลิกนะคะ ดูโอ้ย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  โอ้ย รุนแรงมากเลย <laughs> น้ำฝนแบบ เป่างี้หงุดหงิดแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะแม่ๆสวัสดีค่ะ